สวัสดีจ้า ยายนง พามาเก็บผักค่ะ หาเก็บผักกินแลง เบิ่งในสวนฝนตก หรูไหลแฉะไปหมดเลยค่ะ แฉะไปหมดเลยน้ำ จะได้ผักกินแลงจักกำมาเนี่ย มีหยังก็เก็บไปกินนะนะ อันนี้ก็เก็บไป กิน พอได้แล้วขาบแล้วแลง จะได้ผักอย่างนี้ โอ้ยเห็นอัญชันไอ้ดอก ดอกอัญชัน ก็มีน้อยๆมาหลาย นี่ค่ะพี่น้อง ฝนตกข้างไหลแฉะไปหมดอรด อ๋อ ถึกน้ำมึง ทุ่นทุ่นจะตาย ทุ่นก็ จะตายละ น้ำท่วม โอ้ยพี่น้องมึงดอกกระเจียว มาเบิ่งดอกกระเจียวมึงนี้ ดอกกระเจียว กินบ่ได้ดอกมันแก่ไปนี่เนาะ ดอกกระเจียว อืม อันนี้ก็แห้งโพด อันนี้ก็ เฒ่า จนเฒ่าหมดแล้วค่ะเฒ่าหมดแล้ว ทางอื่นมีอีกบ่ ทางอื่นก็บ่มี อ๋อ มาเบิ่งดอกกระเจียวกันพี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวนี่ผู้ใดก็ฮู้จักเนาะค่ะ เป็นรูปทรงกระบอกนี่มึง รูป เป็นรูปทรงกระบอก ดอกกระเจียว ปีหนึ่งมีเทียเดียวเนาะ และคือเป็น นึกว่า เกิดปีละครั้ง ดอกตูมเนื้อมันจะแน่นๆเลยค่ะ ดอกตูมมันจะเนื้อแน่นๆ นี่นี่ค่ะ ดอกตุ่มๆลวกกินกับป่นกับแจ่ว กับปลาแดกบองกับน้ำพริกนี่ค่ะ กินกับอันใดก็ได้ค่ะ กับป่นกับแจ่วกับน้ำพริก เข้ากันคัก นี่ค่ะสวยมากๆนะ ประโยชน์ก็คือ ดอกเจียวมีประโยชน์คือ ลดท้องการท้องผูกมั้งค่ะ ลดในการท้องผูก หรือขับลมเรื่องนี้ ดอกกระเจียวมันจะช่วยขับลมนี่ค่ะ ช่วยขับลมในกระเพาะเนาะค่ะนี่มัน ขับลมในกระเพาะ ดอกตูมค่ะ หรือว่าแก้ไอ้นั่นค่ะ แก้มดลูกอักเสบนี่ค่ะ มีอยู่สองดอกนี่ นี่ค่ะดอกนี้เป็น นี่นะ แก้มดลูกอักเสบก็ได้เด้อค่ะพี่น้องประโยชน์ของดอกกระเจียวนี่ มีประโยชน์มากมายค่ะมีประโยชน์มากมาย การปลูกก็เอา เอานอไหมคะเอาเงาเอาเงาเอานอ อันนี้มันก็บ่มีเนาะนี่เอานอเอาเงาเอานอนี่ไปปลูก การปลูก ปลูกต้นนึงก็แพร่ออกมาหลาย ดอกสรรพคุณ มากมายประโยชน์ มากมายแหละดอกกระเจียวเป็นสมุนไพรนะอุ๊ย ยากยากเออเออ โอ้โอ้โอ้ มาติมาเก็บผักก็บ่ได้ เห็นดอกกระเจียวอยู่สองอัน ไปหาเก็บผักเกษตรดีกว่า ไปหา เก็บผักเกษตรทางเพิ่นเนาะ ยายนงค์พาไปเก็บผักเกษตร ในสวนยากไปยากแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ยายนงค์พามาเบิ่งสำนีกันเด้อค่ะสวัสดีค่ะ